วันนี้ศิษยานุศิษย์วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะ ร่วมกันนะทำบุญวันพ่อแห่งชาติ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมบุญก็คือ มีการมอบนะข้าวสารเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกู้ภัยนะคะอำเภอสระโบสถ์นะในภาพนะคุณคุณสมหมายนะสายวิจิตรและครอบครัวนะที่ใส่เสื้อสีเหลืองนะคะแล้วก็นะคุณสุภาพใจหานะผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรอำเภอสระโบสถ์นะก็มอบนะคะ ข้าวสารนะสองกระสอบนะคะแล้วก็มี พี่สมหมายก็นำเครื่องอุปโภคบริโภคแล้วก็ปัจจัยจำนวนหนึ่งนะมอบให้กับกู้ภัยอำเภอสระโบสถ์นะคะให้มีขวัญและกำลังใจในการทำงานภาพจะไม่ค่อยเรียงลำดับสักเท่าไหร่นะคะก็จะนำภาพรวมๆลงรวมๆกันแล้วก็ภาคไปเรื่อยๆนะนำภาพให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมอนุโมทนากันนะโยมเพนไม่ได้ไปวัดนะแต่ว่า ลูกศิษย์วัดเขาดินก็นำภาพมาให้อนุโมทนานะสาธุสาธุสาธุค่ะ